สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนชามปรับองศาของทางร้าน PPK Racing นะครับ เป็นชามปรับองศาปรับร่องเม็ดเนียนๆเลยนะครับ นี่นะครับชามกระจกเงาวิ่งวับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนชามนะครับก็จะมีตัว T เบอร์ 8 นะครับ หกเหลี่ยมนะครับเอาใช้เบอร์ 5 นะครับ บล็อกไฟฟ้านะครับ ลูกบล็อกก็จะใช้เบอร์ 19 แล้วก็เบอร์ 22 นะครับ ถ้าใครไม่มีบล็อกไฟฟ้านะครับเราก็จะใช้เป็นตัวจับชามนะครับ ประแจขันบล็อกนะครับ แล้วก็การต่อลูกบล็อกครับผม เริ่มจากครับประแจเบอร์ 5 ตัว T เบอร์ 8 นะครับ จะติดน็อตตัวข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับให้เราใช้ นี่ครับ ประแจเบอร์ 8 นะครับขันออก เรามาไล่ถอดน็อตเบอร์ 8 กันต่อนะครับ จะมีน็อตตัวข้างในตัวนี้นะครับเราไม่สามารถใช้ตัว T ขันได้นะครับ เราก็จะใช้ประแจขันแทนครับผม ใช้มือหมุนออกได้เลยครับ นี่ครับถอดชามออกมาแล้ว วิธีถอดชามนะครับ เราจะใช้ ประแจขันมือถอดนะครับ เริ่มแรกเลยครับใช้ตัวจับชามครับล็อกเข้าไป แล้วค้ำกับ จานคลัตช์นะครับ บล็อกเบอร์ 22 ครับผม ให้เราทุบไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆก็จะหลุดครับผม เราก็ขันออกได้เลยครับผม นี่เป็นชามรถใหม่ๆเลยครับวิ่งมาประมาณ100 โลนิดๆครับผม ยังเงาอยู่เลยครับผม สภาพเม็ดเริ่มบี้แล้วนะครับ ขนาดเพิ่งใช้งานมาแค่100 กว่าโลเอง บางคนถามว่าพี่ทำยังไงถึงจะไม่ให้กินเม็ดครับผม ง่ายๆเลยครับ ที่มันกินเม็ดคือส่วนนี้ครับ มันคมมากครับกระดองหลังเต่าตรงนี้ เราก็ใช้กระดาษทรายขัดออกนะครับ ขัดให้มนๆไปเลยครับลบคมมันออกครับผมจะได้ไม่กินเม็ด สายพานเดิมที่ถอดออกมานะครับก็จะมีรอยบาดแผลตีกับแข้งเป็นธรรมดา รถรุ่นนี้สายพานชิดมากครับ ใส่ชามเดิมๆก็ตีแข้งแล้วครับผม ใครที่มีปัญหาออกตัวสั่นตอนเช้าๆครับตอนสตาร์ทรถใหม่ๆออกตัวสั่น ปัญหาเกิดจากตัวนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นคราบมันดำๆอย่างนี้ มันสกปรกครับเวลาออกตัวมันจะจับกับกระโหลกคลัตช์ไม่แน่นครับผม พอจับไม่แน่นมันก็จะสั่นตึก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 มือชากันไปเลยใช่ไหมครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับเอากระดาษทรายครับผม ขัดทำความสะอาดมันครับผม ไม่ต้องขัดเยอะนะครับขัดบางๆ มันก็หลุดแล้วครับ นะครับขัดให้ขาวเหมือนใหม่เลยนะครับ ทำความสะอาดผ้าคลัตช์กันแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดกระโหลกคลัตช์กันด้วยนะครับ ตัวนี้ครับผมกระโหลกคลัตช์แล้วก็ขัดเหมือนกันครับผมจะได้หายลื่นครับ ส่วนใครที่ใส่ชามปรับองศานะครับ ส่วนมากจะออกตัวไม่สั่นนะครับเพราะว่ารถจะออกตัวรอบสูงขึ้นครับผม ทำให้คลัตช์จับแน่นขึ้นครับผม อันนี้เป็นชามของทางร้าน PPK Racing นะครับ เรามาตั้งมาร์คข้อเหวี่ยงนะครับ ตัว G นะครับ ขีดไปเลยครับผม นะครับผม ตรงนี้นะครับจะให้ตรงกับจุดปลายข้อเหวี่ยงตรงนี้ครับผม การเรียงเม็ดนะครับก็แล้วแต่สูตรนะครับ ของแต่ละร้านสูตรไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเรียงได้เลย สูตรใครสูตรมันนะครับ ส่วนใครอยากแรงก็สั่ง ของทางร้าน PPK Racing ได้นะครับ มีทั้งใน Shopee Lazada Facebook นะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับผม เข้ามาเลือกได้เลยครับชามปรับองศามีทุกรุ่นครับผม พอเราเรียงเม็ดเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ประกับครอบเม็ดที่เราขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่บูชชามครับผม บูชชามให้เราดูข้างในบูชครับจะมีร่องอยู่ ตรงที่เป็นร่องครับจะต้องอยู่ข้างในอย่างนี้ครับต้องใส่เข้าไปข้างใน ใส่ชามเข้าไปครับให้หัวลูกศรที่เรามาร์กไว้ตรงกับจุดที่ปลายข้อเหวี่ยงครับผม สายพานให้เราใส่ด้านนี้นะครับ กะโหลกคลัตช์นะครับที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่แหวนครับผม น็อตเบอร์19ครับผม การใส่นะครับถ้าเรามีบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าเราอย่ายิงเข้าไปเลยนะครับให้เราขันเข้าไป ให้ชิดก่อนครับ แล้วเราค่อยใช้ บล็อกลมบล็อกไฟฟ้าขันอีกทีครับผมวิธีการใส่ชามนะครับให้เรา เอาผ้ามาลองที่ตรงนี้นะครับ ใช้ตัวทีครับ ง้างชามขัดครับผม บีบให้สายพานมันตกเข้าไปในร่องนะครับ คราวนี้เราจะได้ใส่ชามได้ง่ายขึ้นครับผม ตั้ง mark ลูกศรให้ตรงนะครับ ส่วนชามใบพัดครับผมผมก็ mark ที่ตัวนี้ เราบีบสายพานไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็กดชามใบพัดเข้าไป ถ้าเราไม่บีบสายพานไม่ตกร่องคลัตช์เราจะใส่ชามใบพัดเข้าไม่สุดนะครับ ถ้าเข้าสุดเราจะสังเกตเห็นฟันเฟืองตรงนี้นะครับ นี่ใส่แหวนครับผม น็อตเบอร์22ครับผมใช้มือขันเข้าไปก่อน ถ้าปลายข้อเหวี่ยงพ้นเกินหัวน็อตออกมาถือว่าผ่านนะครับ ตัวจับชามครับเหมือนเดิม ทำไว้อย่างนี้นะครับ ประแจเบอร์22ครับผม ขันพอตึงมือนะครับแล้วก็ทุบเข้าไปสัก 2-3 ทีครับผม ทุบไปเลยครับ พอเราขันรอบแรกเสร็จเราก็มาสตาร์ทเครื่องเช็คสายพานดูก่อนนะครับ หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วเราก็ขันให้แน่นอีกรอบได้เลยครับหรือจะใช้บล็อกลมยิงก็ได้ครับผมเราไม่ต้องเปิดเบอร์แรงนะครับเปิดประมาณเบอร์1เบอร์2พอครับผม เมื่อเราใส่ชามเสร็จแล้วนะครับเราก็มาประกอบแข็ง เทคนิคการใส่น็อตนะครับเราก็ใช้วิธีวัดเอารูนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับคือยาวเกินครับ เราก็ใส่ตัวสั้นเข้าไปอย่างนี้คือพอดีครับผม เราใช้มือขันเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ปีนเกลียวครับผม ยัดเข้าไปเลยครับทุกตัวครับผม มีเพื่อนๆบางคนนะครับสงสัยว่าเปลี่ยนชามทำไมต้องเปลี่ยนชามนะครับ ชามปรับองศาของทางร้านนะครับจะช่วยปลดรอบเครื่องยนต์ครับ แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งแซงครับบิดติดมือรอบมาไวครับผม เร่งแซงนี่ปุดปาดกว่ารถเดิมแน่นอนครับผม ประแจเบอร์8ครับขันตัวข้างในเข้าไปเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องแน่นมากครับแค่ตึงมือพอครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ภูเก็ตก็เข้ามาที่ร้านได้เลยครับผมเปลี่ยนให้ฟรีครับผมพร้อมทำความสะอาดชุดข้างให้ด้วยครับ ขันแค่พอตึงมือพอนะครับ เดี๋ยวน็อตจะยืดจะขาดคาแข้งเอาครับ จะเป็นเรื่องอีก ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลองเทสกันดูนะครับว่าจะได้ อัตราเร่งมากขึ้นขนาดไหน ความเร็วปลายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ สติ๊กเกอร์ลานครับ เพิ่มความแรงอีก 20% ครับผม เพิ่มความแรงทางใจนะครับ PCX 160 นะครับ สายพานชิดแข็งมาก ใส่ชามไปแล้วอย่ายกขาตั้งคู่บิดล้อลอยเล่นนะครับ จะทำให้สายพานยืดตีแข็งสายพานขาดได้นะครับ